ร้านอาหารที่อยู่ในมือที่ดูเรื่องการตลาดเนี่ย3-4 พันกว่าร้านอาหาร แล้วก็มีร้านของเราเองที่ทำกับเพื่อนๆก็ประมาณ 15-16 สาขาเนี่ยเราก็ได้คำตอบหนึ่งว่าคนที่จะทำร้านอาหารเนี่ยควรจะตั้งสติก่อน แล้วก็ไม่ควรจะคิดเพ้อเจ้อว่าร้านของคุณจะขายดีแน่นอน เพราะว่าต่อให้คุณทำร้านมาแล้วคุณขายดีตั้งแต่วันแรก การบริหารจัดการมันก็ไม่ง่าย วันนี้ผมมี 3 อย่างที่อยากจะฝากให้กับคนที่ทำร้านอาหารแล้วต้องไปวางแผนก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเวลาที่คุณจะเริ่มทำร้านอาหารอย่าคิดบวกเยอะจนเกินไป คิดบวกก็คือคิดในมุมที่มันดี คิดในมุมที่มัน perfect คิดในความทำงานที่แบบว่าเฮ้ยมันสวยงามนะร้านเราจะออกมามีคนรู้จักเยอะจะมีคนเข้าร้านตั้งแต่วันแรก คืออย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาด เวลาที่จะทำธุรกิจหรือว่าเราจะทำอะไรก็ตามผมเองเนี่ยเป็นคนที่จะคิดถึงผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดก่อน ยกตัวอย่าง อย่างสมมติว่าผมจะไปทำร้านกะเพราสาขาใหม่เนี่ยผมรู้แหละว่า location นี้มันดี ผมรู้แหละว่าตรงนี้น่าจะทำยอดได้เป้าอย่างที่ผมต้องการ แต่ผมจะคิดเสมอว่าถ้ามันแย่ที่สุดผมจะต้องทำอะไร ถ้ามันไม่ได้เป้าอย่างที่ต้องการ ถ้าเป้าของยอดขายเนี่ยมันต่ำจนน่าเกลียดอะผมจะมีแผนทำอะไรต่อ เพราะว่าการคิดบวกการคิดในเชิงของการทำร้านอาหารที่มันประสบความสำเร็จอะคือมันไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้ว ร้านถ้ามันมีคนเยอะ แล้วคุณอยู่ร้านเอง เปิดมาวันแรกแม่งขายดี ยังไงก็ตามอะคุณบริหารจัดการได้ ยังไงก็ตามเนี่ยคุณก็จะสามารถขอโทษลูกค้าได้ แล้วก็ดูแลทั้งหมดได้ ซึ่งถ้าร้านมันขายดี ยังไงอะมันไปได้อยู่แล้ว ยังไงเนี่ยมันมีคำตอบอยู่แล้ว แต่ถ้าร้านมันขายไม่ดี เราจะไม่มีคำตอบในหัวเลยว่าเฮ้ยกูต้องทำอะไรต่อ เราต้องทำอะไรต่อ เพราะฉะนั้นการคิดในเชิงบวก การคิดแบบ positive การคิดดีแบบว่าร้านเราขายดีแน่นอนประสบความสำเร็จแน่ๆเนี่ยการคิดแบบนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่อันตราย แต่ถ้าเราคิดแบบ play safe ไว้ว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยเราจะต้องทำยังไง ถ้าวันนี้ลูกค้ามันเยอะมาก แต่เราดูแลไม่ไหวเราจะต้องแก้ปัญหายังไง ถ้าเป็นผมเองอ่ะผมจะคิดตรงนี้ก่อน ผมจะไม่คิดแบบว่าเฮ้ยโหเราขายดีแน่นอน เพราะจากประสบการณ์ทุกครั้งที่คิดอย่างนั้นสาขานั้นมักจะเงียบนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของเงินสำรอง ใครที่ทำร้านอาหาร ผมอยากให้เตรียมเงินสำรองไว้เยอะๆ ปกติแล้วคนที่จะมาเริ่มทำร้านอาหารเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือคนที่เขาประสบความสำเร็จจากเรื่องอื่นมาอยู่แล้ว หรือว่าทำธุรกิจอื่นมาอยู่แล้ว แล้วอยากมาเปิดร้านอาหาร คนกลุ่มนี้เขาจะมีเงินพอสมควรเขามาลงกับร้านเนี่ยเขาจะทุ่มเต็มที่เลย อันเนี้ยปล่อยเขาไม่เป็นไร แต่ถ้าใครที่เพิ่งมาเริ่มทำแล้วคุณยังมีเงินไม่เยอะ ผมอยากให้เตรียมเงินสำรองไว้อย่างน้อยต่ำๆค่าใช้จ่ายต่อเดือนของคุณมีกี่บาท เงินสำรองจะต้องเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายต่ำๆต้อง 1 ปี และนี่ยังไม่รวมถึงเงินหมุนในร้านด้วยนะ ร้านไหนก็ตาม ใครก็ตามที่จะทำร้านอาหาร ให้เตรียมเงินหมุนไว้ต่ำๆประมาณ 3-6 เดือน จากประสบการณ์ผมถ้าคุณจะเปิดร้านแล้วคุณทำโฆษณาแบบที่ผมสอน คือผมสอนในกลุ่มเรียนเนี่ยใครก็ตามที่จะเปิดร้านใหม่ ผมบอกว่าให้เอาเงินสัก 10% ของเงินก่อสร้างเนี่ยคุณถล่มยิงโฆษณาไปเลย เปิดมาวันแรกมันจะขายดีเลย แต่ถ้าเดชะบุญมันซวยจริงๆ ทีมงานบริการไม่ดี อาหารไม่อร่อยแล้วคุณโดนด่าเนี่ยกระแสเงินสดมันจะไม่ได้พอกระแสเงินสดไม่ได้ คุณจะต้องควักตังตัวเอง เพื่อไปเติมเข้าไปในร้าน เพื่อให้ร้านเนี่ยมันประคองตัวไปได้ จนถึงวันที่คนรู้จักมากพอ เมื่อคนรู้จักมากพอกระแสเงินสดมันถึงจะเริ่มเข้ามา ประเด็นคือกว่าจะถึงตรงเนี้ยแม่ง 3-6 เดือนเลยนะ แล้วถ้า 3-6 เดือน เราต้องเตรียมเงินเข้าไป support ร้าน เงินเดือนเราล่ะ เราจะเอาจากไหน ค่าใช้จ่ายเราเราจะเอาจากไหน เพราะงั้นเราต้องเตรียมตรงนี้ด้วย และอย่างที่ 3สำคัญมากๆ ก็คือใครก็ตามที่จะเริ่มทำร้านอาหาร ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากให้ไปลองเป็นพนักงานร้านอาหารดูก่อนทำไมถึงอยากให้เป็นพนักงานร้านอาหาร โดยเฉพาะร้านอาหารที่เป็น chain ร้านอาหารที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จมาแล้ว เพราะว่าร้านอาหารเหล่านี้เขาจะมีวิธีคิดที่เป็นระบบเป็นระเบียบ ถ้าคุณเปิดร้านอาหารมา คุณจะไม่เข้าใจเรื่องการจัดระบบร้านอาหาร แล้วถ้าคุณไม่จัดระบบร้านอาหาร คุณจะเป็นเจ้าของร้านอาหารที่โคตรเหนื่อยเลย นึกภาพอย่างผมวันนี้มีร้านกะเพราฝั่งที่บริหารเอง 5 ที่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ถ้าจะต้องวิ่งเข้าเองทุกสาขาเนี่ยตาย แต่ถ้าเราไปเป็นพนักงานเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเข้างานคุณจะต้องเข้ากี่โมงสำหรับพนักงาน ออกกี่โมงเขาสลับกะกันยังไง คนในครัวทำงานยังไง คือร้านอาหารพวกนี้เขาค่อนข้างจะเป็นระบบเป็นระเบียบ ไม่ต้องไปสมัครดูจาก YouTube ดูจาก Google ก็ได้ หรือไปเรียนที่ไหนก็ได้ แต่ประเด็นสำคัญคือขอให้มีความรู้เรื่องพวกนี้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่มีสุดท้ายแล้ววันหนึ่งที่เปิดร้านนะ คุณจะเหนื่อยมาก แล้วมันจะเหนื่อยจนแบบว่าไม่อยากทำแล้วอะแต่ถ้าเตรียมตัวได้ดี ถ้าไปเป็นพนักงานมาก่อน มันจะรู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไง เพราะว่าเวลาที่คุณไปเป็นพนักงานร้านอาหาร เวลาคุณติดปัญหาเจ้าของร้านเขาจะสอนคุณ แล้วไอ้สิ่งที่เขาสอนคุณเนี่ยมันจะเอามาปรับใช้กับร้านตัวเองได้ อันนี้เป็น 3 ข้อสำหรับคนที่อยากเปิดร้านอาหาร แล้วไม่มีประสบการณ์เลย ผมอยากให้ตั้งสติแล้วลองทบทวน 3 ข้อนี้ดูก่อนนะครับ